เห็นบอกแล้วครับพี่ๆนี่คือความจริงนะครับ ต่างชาติประทับใจเมืองไทยเต้นกันใหญ่นะครับ สุดยอดนะครับไทยแลนด์ทำถึงนะครับพี่ๆ โอ้ บอกนะครับพี่ๆ ประทับใจประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่บ่าวกิแหล่งอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับวันนี้จะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวลงเรือให้พี่ๆรับชมกันนะครับเบิ่ง เห็นบอกแล้วครับพี่ๆนี่คือความจริงนะครับ ต่างชาติประทับใจเมืองไทยเต้นกันใหญ่นะครับ สุดยอดนะครับไทยแลนด์ทำถึงนะครับพี่ๆ อิ่มหนำสำราญนะครับสนุกฮือฮากันใหญ่นะครับต่างชาติตื่นเต้นไม่หยุด ภาพจริงไม่ใช่ เอ ไอ นะครับใครมาเที่ยวก็ประทับใจประเทศไทยนะครับ ฟ้อนสนุกกันใหญ่เลยนะครับพี่ๆ เบิ่งครับพี่ๆนักท่องเที่ยวมีความสุขนะครับส่งเสียงตบมือแล้วก็ร้องสนั่นเลยนะครับบนเรือนะครับ สุดยอดจริงๆครับมีที่เมืองไทยเท่านั้นนะครับ
Okay, Taiwan, thank you. Thank you so much. God bless everyone. Italy, Claudia, Claudia, thank you. Bye, bye, thank you.
ออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับพี่นักท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับสิ่งสำคัญที่ คนไทยไม่เคยมองข้ามนะครับเห็นบอกนะครับพี่ๆก็คือการออกมา ยกมือไหว้นักท่องเที่ยวนะครับ ทุกคนนะครับเบิ่งยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับที่มาเมืองไทยวันนี้นะครับ ว้าว thank you so much thank you so much ขอบคุณมากๆเลยครับ พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมาส่งลูกค้านะครับ ก่อนกลับไปคงคิดถึงแน่นอนนะครับแบบนี้ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับเบิ่งครับทัวร์นักท่องเที่ยวนะครับ เรือลำนี้มีทัวร์ชาวเวียดนามอยู่เด้อนะครับ น่าจะเป็นป้ายแดงๆนะเป็นกลุ่มทัวร์ชาวเวียดนามนะครับ จะว่านะครับเพิ่นมาวันนี้นะครับเพิ่นบ่รบกวนชาติอื่นนะครับก็คือมีระเบียบนะครับ ไม่ส่งเสียงร้องโฮนะครับ ปกติชาวเวียดนามมาเยอะจะส่งเสียงร้องโฮนะครับ แต่วันนี้ถือว่าธรรมดานะครับเงียบๆบางคนก็รอเพื่อน ขึ้นมาแล้วนะครับพี่ๆผู้โดยสารเรือลำนี้ประมาณสี่ร้อย กว่าคนนั่นแหละครับ ต่อแถวกันขึ้นมานะครับมาเมืองไทยไม่มีการแซงคิวนะครับ ยกมือไหว้ทุกคนเลยนะครับพนักงานนี่คือไทยแลนด์ไทยแลนด์ทำกันแบบนี้นะครับ ลูกค้าคือพระเจ้าของจริงนะครับมาเมืองไทยนะครับจะได้รับการที่ว่าต้อนรับเท่าเทียมกันหมดนะครับ นะครับ สุดยอดจริงๆครับ อลังการสุดๆนะครับเรือช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับเพิ่นจะประกอบตกแต่งแบบ สวยงามนะครับ บางคนก็เอาเป๋าไปนำนะครับเพิ่งซื้อกระเป๋าก็ไปเที่ยวได้นะครับ ชาวต่างชาติพึงพอใจนะครับสองหนุ่มหล่อคนนี้แทบไม่อยากกลับนะครับยังคิดถึงเรือเจ้าพระยาปรินเซสอยู่นะครับเว้ย โอ้โห ทุกคนที่มาเมืองไทยจะได้รับบริการที่เท่าเทียมกันนะครับเออ อาเตอร์ สุดยอดนะครับบางคนยกมือใส่นะครับยังคง บางคนอยากถ่ายกับเรือนะครับพี่ๆ ขึ้นไปแล้วก็มีนะครับเต็มหมดเลย ป้าเติมมาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับ เจ้าพระยาปรินเซสนะครับ ไปแล้วไปแล้วนะครับนั่นเป็นทัวร์ชาวเวียดนามนะครับ เวียดนามมาเยอะนะครับพี่ๆทุ่งแดงหมดเลยนะครับชาวเวียดนามนะครับนี่ เป็นชาวเวียดนามนะครับ เห็นบอกนะครับพี่ๆเต็มหมดเลย อิ่มหนำสำราญกันใหญ่ครับใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนนะครับขึ้นมาแล้วก็ยังบ่อยากกลับเลยนะครับเบิ่ง ป๊าด หลั่งไหลหลั่งไหลกันขึ้นมาแล้วครับ เมืองไทยบริการประทับใจแน่นอน เห็นบอกนะครับพูดจาภาษาเวียดนาม เรือเจ้าพระยาปรินเซสขึ้นมาแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับพี่ๆเต็มแล้วนะครับขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับ ทัวร์ชาวเวียดนามไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับทุ่งแดงนะครับชาวเวียดนาม เวียดนามก็รักไทยเหมือนเพื่อนไทยก็รักเวียดนามเหมือนเพื่อนนะครับชาวเวียดนามมาเยือนคนไทยก็ยินดีต้อนรับนะครับพี่ๆ ทางนั้นก็ขอถ่ายรูปก่อนนะครับก่อนกลับไป เห็นบอกครับ ว้าว สุดยอดนะครับ โอ้ บอกนะครับพี่ๆ ประทับใจประเทศไทยนะครับ น่าจะเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเมื่อกี้ ยังคงหลั่งไหลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพี่ๆเบิ่ง เต็มหมดเลย ต่างก็สนุกสนานกันใหญ่จริงๆนะครับ เจ้าพระยาปรินเซสสองลำนะครับผู้โดยสารเกือบพันเด้อนะครับขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ แป๊บเดียวนะครับทุกคนจะแยกย้ายกัน น่าจะไปที่พักโรงแรมต่างๆแล้วแต่ ผู้ที่จองไว้นะครับ ต่อไปท้ายๆนะครับก็จะเป็นชาวมาเลเซียขึ้นมาอีกนะครับ มีทุกสัญชาติจริงๆนะครับ ลำนั้นสวยงามนะครับพี่ๆเรือเพิ่งมาใหม่เด้อนะครับบอกพี่แหลงเพิ่งเคยเห็นนะครับ มาใหม่สวยงามแบบหรูหราจริงๆนะครับ ลำนั้นยิ่งสนุก ชาวมาเลเซียมาแล้วมาเลเซียมาแล้ว ลำนั่นเองโอ้ Luxury Wish นะครับ The Luxury Wish Luxury White โอ้ยนะครับ เป็นเรือมาใหม่ The Luxury White สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับบ่เรื่องกับพาพี่ๆมาอัปเดตส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่เรื่องทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับ พี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ